สรุปบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงในปี 2023 นี้นะครับ ในช่วงที่ดอกเบี้ยกำลังจะปรับตัวเป็นขาขึ้นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะวางแผนเก็บออมเงินสำรองเงินเผื่อฉุกเฉินเนี่ยนะครับ ควรจะต้องไปเก็บไปออมที่ธนาคารไหนดีถึงจะคุ้มค่าที่สุด และเงื่อนไขเหมาะกับเราที่สุด เดี๋ยววันนี้ผมมาสรุปให้ทุกคนฟังในคลิปวิดีโอนี้ครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงินที่จะมีออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ ในช่วงที่ดอกเบี้ยกำลังจะปรับตัวเป็นขาขึ้นแบบนี้นะครับ ต้องบอกครับว่าตั้งแต่ช่วงปลายปี 2565 ที่ผ่านมาจนถึงช่วงต้นปี 2566 นี้นะครับ ประเทศไทยเรานะครับมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ มาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วนะครับ และพอมาถึงตอนนี้ครับก็ยังมีแนวโน้มว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยยังคงไปต่ออยู่ ดังนั้นครับเมื่อดอกเบี้ยนโยบายมีการปรับขึ้นแน่นอนครับว่ามันก็จะมีการปรับตัวเพิ่มของดอกเบี้ยทั้งเงินกู้แล้วก็เงินฝากด้วยนะครับจริงๆถ้าเกิดว่าใครติดตามผมมาเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะผมเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็เน้นย้ำเรื่องการเก็บเงินสำรองฉุกเฉินมากๆเลยนะครับซึ่งผมย้ำเลยนะครับว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยเงินสำรองฉุกเฉินเงินสภาพคล่องเงินจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะครับแต่มันจะเป็นทางรอดของคนที่อยากมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นและเป็นเงินเก็บก้อนแรกครับก่อนที่เราจะไปลงทุนทำธุรกิจหรือว่าลงทุนในสินทรัพย์อะไรก็ตามก่อนที่จะทำแบบนั้นครับเราควรจะต้องมีเงินเก็บเงินออมเงินสำรองให้ได้สักก้อนหนึ่งก่อนนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆดังนั้นวันนี้ครับผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังครับว่าวันนี้นะครับในวันที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้เนี่ยมีบัญชีออมทรัพย์ธนาคารไหนบ้างที่ให้อัตราดอกเบี้ยรวมถึงเงื่อนไขที่น่าสนใจทุกคนจะได้พิจารณาวางแผนในการเก็บออมกันครับถ้าเกิดว่าเราดูจากภาพรวมนะครับต้องบอกว่าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบออนไลน์ของธนาคารพาณิชย์ต่างๆตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ยครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.5% บวกลบกันนิดหน่อยครับซึ่งผมว่าจุดเด่นมากๆเลยนะครับของบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์เนี่ยก็คือเป็นบัญชีที่เราสามารถฝากถอนได้ตลอดเวลาครับคือมันเป็นบัญชีที่มีสภาพคล่องสูงครับจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่ากฎเหล็กสำคัญของการเก็บเงินสำรองครับมี2เรื่องเองนะคือเรื่องแรกครับก็คือเราจะต้องเอาเงินสำรองที่เราต้องการจะเก็บเนี่ยไปไว้ในแหล่งพักเงินที่มันมีความปลอดภัยไม่สูญเสียเงินต้นนะครับคือมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยใช่ไหมครับถ้าเราเก็บเงินแทบตายแต่เงินของเรามูลค่ามันลดลงหรือว่าเราขาดทุนนะครับดังนั้นนะครับตัวเลือกแรกๆเลยที่ควรจะต้องเอาไปเก็บกันก็คือเงินฝากนะครับหรือว่าบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารนั่นแหละนะครับ และกฎข้อที่2นะครับสำหรับเงินสำรองสภาพคล่องเนี่ยก็คือ มันจะต้องสามารถฝากถอนได้สะดวกครับ ช่วงไหนที่เรามีความจำเป็นต้องใช้เงินเนี่ยเราก็ต้องสามารถถอนหรือว่าโอนเอาไปจับจ่ายใช้สอยได้ครับ ดังนั้นผมว่าทั้ง 2 ข้อนี้บัญชีเงินฝากออมทรัพย์แบบออนไลน์หรือเงินฝากดิจิตอลก็ตามนะครับ แล้วแต่ชื่อเรียกนะครับ มันเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยครับ ที่เราจะเอาไว้ใช้เป็นแหล่งเก็บเงินออม เงินสำรองของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่ามีของธนาคารไหนที่น่าสนใจบ้างสำหรับตัวแรกนะครับจะเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ออนไลน์ของ LH Bank นะครับที่ชื่อว่า BU Max นะครับต้องเรียกว่าเป็นการเขย่าวงการเงินฝากเลยนะครับเพราะว่าเขาให้ดอกเบี้ยขั้นบันไดที่สูงสุดถึง 6% ต่อปีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขต่างๆของเขาก่อนนะครับสำหรับบัญชีออมทรัพย์ BU Max จาก LH Bank นะครับสามารถเปิดบัญชีที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่สาขา ไม่ต้องพกสมุดบัญชีคู่ฝากนะครับสามารถเปิดบัญชีออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน LHBU ได้เลยนะครับก็เพิ่มความสะดวกสบายให้เราเลยนะฮะ เรามาดูอัตราดอกเบี้ยที่ผมบอกกันนะครับต้องบอกว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะให้เป็นช่วงขั้นบันไดครับสำหรับเงินฝากที่ไม่เกิน 10,000 บาทแรกนะครับเขาจะให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 6% ต่อปีนะครับแต่สำหรับเงินฝากในยอด 10,000 บาทถึง 100 ล้านบาทครับเขาจะให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.25% ต่อปีนะครับการจ่ายดอกเบี้ยครับเขาจะจ่าย 2 ครั้งต่อปีนะครับก็คือจ่ายในช่วงสิ้นเดือนมิถุนาและสิ้นเดือนธันวานะครับและที่สำคัญครับบัญชี BU Max ตัวนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมในการรักษาบัญชีนะครับนั่นหมายความว่าบัญชีนี้ครับสำหรับคนที่มีเงินฝากเงินเก็บเงินออมที่ไม่เกิน 10,000 บาทเนี่ยนะครับก็แนะนำมากๆครับเพราะว่าได้ดอกเบี้ยถึง 6% ต่อปีเลยครับมาดูเจ้าที่ 2 กันนะครับเจ้าที่2ครับคือบัญชี DIME Save จากธนาคารเกียรตินาคินภัทรครับก็เป็นบัญชีเงินฝากในแอปพลิเคชัน Dime ครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรดังนั้นเรื่องความไว้ใจความน่าเชื่อถือเนี่ยให้ทุกคนสบายใจได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าจุดเด่นหลักของเขาครับก็คือเรื่องอัตราดอกเบี้ยครับที่เขาให้สูงสุดถึง 3% เลยนะครับย้ำอีกทีครับ 3% นะฮะแล้วดอกเบี้ยเนี่ยครับเขาก็จ่ายนะครับในทุกๆ 6 เดือน ก็คือในทุกๆวันที่ 30 มิถุนาและ 31 ธันวาคมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูช่วงอัตราดอกเบี้ยกันครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยที่เขาให้นะครับสำหรับส่วนที่ไม่เกิน 30,000 บาทแรกเนี่ยได้ดอกเบี้ย 3% ต่อปีครับและในส่วนที่เกิน 30,000 ไปจนถึง 100,000 บาทนะครับเราจะได้ดอกเบี้ย 1% ต่อปีครับและส่วนที่เกิน 100,000 บาทขึ้นไปนะครับก็จะได้ดอกเบี้ย 0.5% ต่อปีนะครับซึ่งอีกจุดเด่นหนึ่งของ DIME Saving นะครับก็คือสามารถฝากหรือว่าโอนเมื่อไหร่ก็ได้ โดยไม่มีขั้นต่ำนะครับและสามารถเปิดบัญชีได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Dime เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครใช้งานแอปนี้อยู่รบกวนพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับต่อมานะครับจะเป็นบัญชีเงินฝาก CIMB Chill D จากธนาคาร CIMB นะครับจุดเด่นของเขาครับก็คือให้ดอกเบี้ยสูงสุดถึง 2% ต่อปีนะครับซึ่งก็จะให้เป็นแบบขั้นบันไดเช่นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องอัตราดอกเบี้ยกันนะครับเริ่มตั้งแต่วงเงินที่ไม่เกิน 10,000 บาทนะครับเราจะได้รับอัตราดอกเบี้ย 0.5% ต่อปีครับแต่สำหรับส่วนที่เกิน 10,000 บาทไปจนถึง 50,000 บาทนะครับเราจะได้ดอกเบี้ย 1.8% นะครับไม่เลวเลยนะและในส่วนที่ตั้งแต่ 50,000 ไปจนถึง 100,000 บาทนะครับเราจะได้ดอกเบี้ย 2% ต่อปีนะครับและในส่วนที่เกิน 100,000 บาทเป็นต้นไปนะครับเราจะได้ดอกเบี้ย 0.2% ต่อปีนะครับโดยช่องทางการเปิดบัญชี CIMB Chill D นะครับสามารถเปิดผ่าน mobile application ก็ได้นะครับหรือจะไปเปิดที่สาขาธนาคาร CIMB ก็ได้นะครับโดยแต่ละคนนะครับสามารถเปิดได้เพียง 1 บัญชีเท่านั้นนะครับต่อไปเจ้าที่ 4 นะครับก็คือ ttb Me Save จาก TTB นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์นะครับที่ให้ดอกเบี้ยสูงเหมือนกันนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่เขาจะจ่ายนะครับเขาจ่ายถึง 2% ต่อปีนะครับคืออธิบายง่ายๆแบบนี้ครับว่าดอกเบี้ยจากบัญชี ttb Me Save เนี่ยมันจะมี 2 ส่วนครับคือดอกเบี้ยแบบปกติทั่วไปกับดอกเบี้ยแบบโบนัสพิเศษครับซึ่งถ้าจะอธิบายง่ายๆครับว่าดอกเบี้ยโบนัสพิเศษเนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยชุดโบนัสก็ต่อเมื่อเรามียอดฝากมากกว่ายอดถอนในแต่ละเดือนฟังชัดๆนะครับเราจะได้โบนัสก็ต่อเมื่อเรามีการฝากมากกว่าการถอนในแต่ละเดือนครับการที่ TTB เขาออก Product แบบนี้ขึ้นมาครับมันเป็นกิมมิคอะครับที่ทำให้เรามีวินัยในการเก็บออมมากขึ้นนะครับเดี๋ยวในส่วนต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเล่าให้ฟังเฉพาะดอกเบี้ยในส่วนที่เป็นโบนัสพิเศษแล้วกันนะครับสำหรับวงเงินในช่วง 100,000 บาทแรกนะครับเราจะได้ดอกเบี้ยสูงสุดถึง 2% นะครับแบบโบนัสนะซึ่งถ้าทั่วไปคือ 1% ก็คือมากกว่าเดิมถึง 2 เท่าเลยนะครับ และในวงเงินที่เกิน 100,000 บาทไปจนถึง 1 ล้านบาทนะครับเราจะได้ดอกเบี้ยโบนัส 1.6% นะครับซึ่งถ้าเป็นดอกเบี้ยทั่วไปคือ 0.6 ครับและในส่วนที่เกิน 1 ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยดอกเบี้ยโบนัสก็คือ 1% ต่อปีเลยนะครับส่วนดอกเบี้ยทั่วไปเนี่ยคือ 0% นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเลือกจะมาฝากบัญชี ttb Me Save นะครับผมแนะนำว่าให้เราทำตามเงื่อนไขให้ได้ดอกเบี้ยแบบช่วงโบนัสนะครับก็คือให้เรามียอดฝากมากกว่ายอดถอนนะครับถ้าเกิดว่าเดือนไหนเราไม่มียอดฝากครับก็ให้เราโอนเงินเข้าไปสัก10 บาท100 บาท 1,000 บาทแค่นี้ครับเพื่อให้มันตรงตามเงื่อนไขให้เราได้รับดอกเบี้ยในช่วงโบนัสนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งบัญชีเงินฝากที่น่าสนใจเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับบัญชีเงินฝาก ttb Me Save ครับต่อมานะครับก็เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ออนไลน์นะครับบนแอปพลิเคชัน Kept by Krungsri นะครับหรือว่า Kept นั่นเองนะผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จัก Kept กันนะครับถ้าเกิดว่าใครเข้ามาอยู่ในวงการการเก็บการออมกันนะเพราะว่าแอปพลิเคชัน Kept อะครับผมว่ามันเป็นแอปที่มีลูกเล่นมีกิมมิคในการเก็บออมเงินเยอะพอสมควรเลยนะครับก็มีทั้งกระปุก Grow กระปุก Fun กระปุก Together นะครับซึ่งเราสามารถจัดสรรการเก็บเงินได้อย่างดีเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องดอกเบี้ยกันก่อนนะครับต้องบอกว่า Kept Saving เนี่ยเพิ่งมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับตอนนี้เขาให้ดอกเบี้ยสูงสุดถึง 1.7% ต่อปีเลยนะครับต้องเรียกว่าดอกเบี้ยดีเลยนะสำหรับเงื่อนไขวงเงินของ Kept ครับก็จะเรียบง่ายไม่ได้มีเป็นช่วงตารางให้ยุ่งวุ่นวายนะครับสำหรับ 1 บาทแรกไปจนถึง 3 ล้านบาทเนี่ยนะครับเขาจะให้อัตราดอกเบี้ยเป็นขั้นบันไดครับก็คือในช่วงเดือนที่ 1 ถึง 12 หรือว่าปีแรกครับเราจะได้ดอกเบี้ย 1.5% ต่อปีครับแต่ในปีที่2ครับหรือว่าในเดือนที่ 13 ถึง 24 เนี่ยนะครับเราจะได้ดอกเบี้ยถึง 1.7% ต่อปีนะครับก็ต้องเรียกว่าดอกเบี้ยมีการปรับเพิ่มขึ้นแล้วครับซึ่งผมว่าแอปพลิเคชัน Kept เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันอีกแอปหนึ่งเลยนะที่เหมาะกับการเก็บเงินออมเงินสำรองมากๆนะครับเพราะอย่างที่บอกไปครับว่าเขามีหลายฟีเจอร์นะครับให้เราเล่นนะให้เราสามารถแบ่งกระปุกแบ่งกระเป๋าเงินให้เราจัดสรรการเงินเราอย่างเป็นระบบระเบียบได้ครับซึ่งเดี๋ยวในอนาคตตอนนี้ผมกำลังรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็ทำสรุปของ Kept Saving ให้ทุกคนอย่างละเอียดอยู่นะครับก็ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ประเด็นไหนเกี่ยวกับ Kept Saving นะครับรบกวนพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกลุ่มบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ของธนาคารต่างๆครับที่อยู่ในช่วง 1 ล้านบาทแรกเนี่ยให้ดอกเบี้ย 1.5% ครับคือธนาคารทั้งหมดที่ผมจะเล่าต่อจากนี้เนี่ยให้ดอกเบี้ย 1.5% ในช่วง 1 ล้านบาทแรกหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับบัญชี EZ Saving นะครับซึ่งเป็นบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์นะครับสามารถเปิดผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy ได้เลยนะครับหรือจะเป็นของธนาคารกรุงไทยนะครับกรุงไทย Next Saving นะครับก็จะให้ดอกเบี้ย 1.5% ในยอดวงเงินที่ไม่เกิน 1 ล้านบาทเช่นกันครับและสามารถเปิดผ่าน mobile application ของธนาคารกรุงไทยได้เช่นกันนะครับหรือจะเป็นบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารกรุงเทพ e-saving นะครับก็จะให้วงเงินที่ไม่เกิน 1 ล้านและให้ดอกเบี้ย 1.5% เหมือนกันนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส. GHB All Saving ก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับวงเงินที่ไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับให้ดอกเบี้ย 1.5% ครับและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นของธนาคารกรุงศรีนะครับชื่อว่าบัญชีออมทรัพย์กรุงศรีมีแต่ได้ออนไลน์นะครับสามารถเปิดบัญชีออนไลน์ผ่านกรุงศรีโมบายแอปพลิเคชันได้เลยนะครับในยอดที่ไม่เกิน 1 ล้านบาทก็ให้ดอกเบี้ย 1.5% ต่อปีเช่นกันนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับผมคิดว่าถ้าใครสะดวกใครชอบค่ายไหนหรือว่าใครใช้บริการค่ายไหนอยู่แล้วเนี่ยก็ไปลองเปิดบัญชีพวกนี้เพิ่มเติมดูได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ออนไลน์ทั้งหมดนะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็สรุปมาให้ทุกคนฟังกันนะครับถ้าเกิดว่าใครใช้บริการของค่ายไหนอยู่นะครับรบกวนพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเจาะลึกลงรายละเอียดนะครับของบัญชีตัวไหนเนี่ยรบกวนพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปเจาะรายละเอียดให้นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วครับวิธีการเลือกธนาคารให้เหมาะสมเนี่ยผมมีวิธีแนะนำอยู่ 3 เรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกครับคือเลือกธนาคารที่เงื่อนไขวงเงินและดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยเหมาะสมกับเราครับเช่นถ้าเกิดว่าเราเงินเก็บเงินออมไม่มากเช่นไม่กี่หมื่นอย่างเงี้ยครับเราก็ไปเลือกธนาคารที่ให้ช่วงดอกเบี้ยสูง ในช่วงที่เงินมันไม่เยอะแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับเราจะได้ผลตอบแทนมากที่สุดและเรื่องที่2ครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับก็คือเราต้องดูเรื่องความน่าเชื่อถือของธนาคารนั้นๆครับจริงๆที่ผมเอามาสรุปให้ทุกคนฟังในคลิปนี้เนี่ยก็มีความน่าเชื่อถือสูงหมดแหละนะครับเพราะว่าก็เป็นธนาคารพาณิชย์ชั้นนำของประเทศทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นก็อาจจะต้องมีเรื่องที่3มาด้วยครับก็คือเรื่องการใช้งานนะครับของแอปพลิเคชันเนื่องจากทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันเป็นบัญชีออมทรัพย์ออนไลน์ใช่ไหมครับดังนั้นการทำธุรกรรม transaction ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องทำผ่านมือถือดังนั้นนะครับอีกเรื่องที่ผมแนะนำว่าให้เลือกก็คือเราเลือกธนาคารที่เขาใช้งานง่ายครับสามารถโอนเงินเข้าออกฝากถอนได้ทันทีรวดเร็วนะครับหรือว่าไม่แหลกอะไรประมาณนี้นะก็เป็นเกณฑ์การพิจารณาที่ผมฝากไว้นะครับสุดท้ายก่อนจะจากกันไปนะฮะผมย้ำอีกทีย้ำช้าๆชัดๆนะครับว่าตั้งแต่ปี 2023 และจากนี้ไปนะครับเงินสำรองเนี่ยจะไม่ใช่ตัวเลือกแล้วนะครับแต่จะเป็นทางรอดของทุกๆคนถ้าอยากมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นและเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินสัก6เท่าของรายจ่ายเนี่ยนะครับเป็นเงินเก็บเงินออมก้อนแรกที่ผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาเก็บมาออมกันให้ได้ก่อนที่จะไปลงทุนต่อยอดหรือว่าทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่เคยเก็บเคยออมเลยเนี่ยก็เชิญชวนนะครับมาเริ่มต้นทำไปด้วยกันส่วนสำหรับใครที่ทำอยู่แล้วนะครับก็มาเป็นเพื่อนร่วมทางทำต่อไปเรื่อยๆไปด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอความรู้นะครับสรุป Product ทางการเงินให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับผมฝากพิมพ์คำว่าชอบนะครับหรือสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ